แก่ตกใจเลยเพราะว่านับถือหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ ไปที่วัด หลวงพ่อ หลวงพ่อจะว่ายังไงทำลูกสาวท้อง หลวงพ่อมองหน้าเฒ่าแก่ อย่างนั้นหรือ ลูกสาวบอกมาหมดแล้ว หลวงพ่อจะรับผิดชอบยังไง หลวงพ่อจะต้องสึก นะไป รับผิดชอบไปดูแลเลี้ยงลูกสาว ของฉันนะ หลวงพ่อก็มองหน้าเฒ่าแก่ อย่างนั้นหรือ เฒ่าแก่ก็บอกถ้าหลวงพ่อ ไม่ยอมจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน หลวงพ่อก็มองหน้าเฒ่าแก่ อย่างนั้นหรือ เฒ่าแก่ไม่รู้จะทำยังไง กลับไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน โอ้ ผู้ใหญ่บ้านรู้ชาวบ้านก็รู้ทีนี้ มาที่วัด หลวงพ่อ หลวงพ่อทำอย่างนี้ไม่ถูกนะหลวงพ่อต้องรับผิดชอบ หลวงพ่อจะต้องสึกไป มีครอบครัวอยู่ทางโลก หลวงพ่อก็มองหน้าผู้ใหญ่บ้านชาวบ้าน อย่างนั้นหรือ ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพวกเรา ไม่ ต้อง มาดูแลวัดแล้ว ถ้าไม่สึก ไม่ใส่บาตรไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้อยู่อย่างนี้แหละ หลวงพ่อก็ถามมองหน้าผู้ใหญ่บ้านอย่างนั้นหรือ พอกลับไปชาวบ้านก็ นะไม่ใส่บาตรแต่ก็มีคนสงสาร หลวงพ่อก็เดินบิณฑบาตปกติไม่มีอะไร แต่ก็มีคนสงสารให้กล้วยให้ข้าวก็พออยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้ลูกสาว เฒ่าแก่ก็คลอดลูกออกมาท้องโตคลอดลูกออกมา โอ้ยเด็กกำลังน่ารักเลยเฒ่าแก่มองดู เด็กน้อยน่ารักอ้าว ไม่มีผมนึกถึงหลวงพ่อเลยทีเดียว เจ็บเข้ามาที่หัวจิตหัวใจอุ้มเด็กน้อยมาที่วัดเลยหลวงพ่อ นี่ลูกหลวงพ่อ หลวงพ่อต้องรับผิดชอบ หลวงพ่อก็ดูเด็กแล้วก็มองหน้าเฒ่าแก่ อย่างนั้นหรือ เฒ่าแก่ก็ผมจะไม่สนใจแล้วให้หลวงพ่อเลี้ยงไปลูกของหลวงพ่อหลวงพ่อต้องเลี้ยง กลับไปวัดกลับไปร้านของชำ หลวงพ่อก็ เลี้ยงเด็กคนนี้มีกล้วยมีอะไรก็เลี้ยงมาเด็กก็เป็นลูก อยู่ในวัด สิบปีโตมาอยู่กับวัด ทีนี้ลูกสาวเฒ่าแก่ป่วยหนักระยะท้ายใกล้จะตาย มาพ่อก็โอ้ยลูก อยากได้อะไรบอกพ่อนะ พ่อยินดีจะหามาให้ ลูกสาวก็บอกอืมหนูไม่อยากได้อะไรหรอกแต่ หนูอยากจะบอก พ่ออยู่อย่างเดียว อ่ะอยากบอกอะไรบอกพ่อมาเลย พ่อ หนูไม่ได้ท้องกับหลวงพ่อหรอก หนูท้องกับคนหาปลาข้างบ้าน เฒ่าแก่ตกใจเลย สิบกว่าปีโกรธหลวงพ่อมาตายแล้วจะตกนรกแล้วไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อผมรู้ความจริงแล้วหลวงพ่ออย่าโกรธผมเลยให้อโหสิกรรมผมนะ หลวงพ่อมองหน้าเฒ่าแก่แล้วบอกว่าอย่างนั้นหรือ ผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่องตายแล้วตอนนี้พวกเราไปที่วัดหลวงพ่อพวกเราเข้าใจแล้วต่อไปเราจะมาดูแลวัดเดี๋ยวจะทอดผ้าป่าทอดกฐิน หลวงพ่อก็มองหน้าชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่า อืมเข้าใจดี เพราะฉะนั้นชีวิต ของพวกเราถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตกลับไปจากที่นี่ใช่ไหมไปเจอปัญหา หัวหน้างานบอกว่าเธองานไม่เรียบร้อยเลยเธอทำให้บริษัทเสียหายพวกเราบอกว่า เออ นะ สมมตินะสมมติใครกลับไป นะ มีแฟนใช่ไหม มาอยู่ตั้งห้าวัน แฟนบอกว่านี่เธอ ฉันเหงาฉันเลยมีคนใหม่เราก็บอกว่า เห็นไหม ไม่ทุกข์เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วของพระอาจารย์ก็มีแค่นั้นแหละเมื่อพระอาจารย์สรุปอย่างนี้พวกเราก็บอกว่า เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ว่าใบใบ e-living will อันนี้เนี่ยครับก็คือ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าทำเป็นอาจารย์ใหญ่ทางจิตวิญญาณแล้วก็ทำใบ e-living will กับพระอาจารย์แล้วเนี่ยในระยะสุดท้ายเนี่ย เขามีความกังวลว่าเอ๊ะนั้นต้องมาที่ที่วัดพระอาจารย์ใช่ไหม เพื่อมาเป็นธรรมทานทางจิตวิญญาณหรือทีนี้มันก็จะเป็นความกังวลของญาติโยมว่า ไม่สะดวกที่จะมาทีนี้การที่ทำ ใบ e-living will แล้วก็เป็น เป็นธรรมธรรมทานทางจิตวิญญาณตรงนี้เนี่ยครับ กระบวนการตรงนี้ถ้าเกิดเขาจะตายที่บ้านหรือว่าตายที่โรงพยาบาลอื่นโดยที่ไม่ได้เจอพระอาจารย์ขั้นตอนตรงนี้ต้องเป็นยังไงครับ
คือ e-living will เนี่ยเป็น สำนักงานสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับ กระทรวงมหาดไทย ตามบัตรประชาชนสิบสองหลักเอ้ยสิบสามหลัก ตามกฎหมายก็คือว่าบุคคลคนไทย ทั้งหมดเนี่ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ตามกฎหมายพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบมาตราสิบสองว่าบุคคล มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการยืดชีวิตที่ไม่เกิดประโยชน์หรือทำให้เกิดความทุกข์ทรมาน จะทำเป็น แบบไหนก็ได้ จะทำเป็นเขียนเองก็ได้ จะทำตามแบบฟอร์มสช.ก็ได้ ทีนี้พระอาจารย์ก็คิดว่า มันเป็นโอกาสเพราะเราเป็นชาวพุทธก็เลย ทำแบบ รูปแบบ e-living will รูปแบบอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานคือให้คนที่ แสดงเจตนาเนี่ย ได้ทำประโยชน์ไปด้วยนอกจากจะใช้สิทธิ์ตัวเองว่าฉันไม่ ใส่ท่อไม่ยื้อแล้วนะ ฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยเหมือนกับอาจารย์ใหญ่ทางการแพทย์นั่นแหละแต่ไม่ต้องรอให้เสียชีวิตแล้ว แล้วค่อยไปไปศึกษา ขณะที่เป็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้คือเราได้ทำประโยชน์เลยขณะที่มีชีวิต หนึ่งเอาชีวิตของเรานี่แหละ เป็นธรรมทาน ว่าเราเข้าใจความตาย เราไม่กลัวตาย ที่เราไม่ยื้อชีวิตก็คือเราไม่กลัวตายใช่ไหมเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นคนคนที่จะเป็นแบบนี้เนี่ยมีน้อย คนกลัวตายกับคนไม่กลัวตายใครมากกว่ากัน คนกลัวตายเพราะฉะนั้นสังคมทุกวันนี้คนกลัวตายมากกว่าเขาเมื่อคนกลัวตายเขาก็ต้อง ใช้เครื่องมือทุกอย่างเพื่อให้ไม่ตาย แต่เราเป็นอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราไม่กลัวตายนี่แหละคือการเสียสละครั้งใหญ่ แล้วมันดียังไง อย่างแรกเลยชีวิตของเรา เรามีความเข้มแข็งในชีวิต เราถือว่าถ้าเราหมดลมหายใจแล้วเราก็พอละ ใช่ไหมเรา ภพนี้เราคิดว่า เราพอเพียงกับภพนี้ละนี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่นะ เพราะฉะนั้นการจะตัดสินใจครั้งแบบนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาแสดงว่าเราเข้าใจเข้าใจว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยชีวิตมันก็ต้องจากโลกนี้ไปนี่สิ่งที่เราได้ด้วยตนเองว่าเราเรามั่นใจว่าเรา เราไปดีแน่ ถูกไหม เราจะไม่กลัวตาย เนี่ยคำว่าอาจารย์ใหญ่มันหมายถึงพลังที่เราส่งมอบออกไปว่าเราแสดงการไม่กลัวตายให้กับคนอื่นให้กับคนที่ใกล้โดยเฉพาะญาติของเราเนี่ย เดี๋ยว พวกเราพอเราทำอาจารย์ใหญ่พอเรากลับไปที่บ้านเนี่ย เราจะเจอความเห็นที่ไม่ตรงกัน คนที่รักเราเขาอยากให้เราตายไหม ไม่อยากให้เราตาย <laughs> ใช่ไหม ไม่เขาไม่ผิดเขาไม่อยากให้เราตายเขาไม่ผิดถูกไหมแต่มันไม่ใช่ชีวิตเขา ถูกไหมมันไม่ใช่ชีวิตเขามันเป็นชีวิตเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยกฎหมายบอกว่านั่นคือ ชีวิตของเราแม้แต่คนที่รักเราจะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่ใช่มันชีวิตใครชีวิตมัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจไปนั่นคือเรามั่นใจแล้วเราศึกษามาดีแล้วว่าการที่เราไม่ยื้อชีวิตเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเรา เราไม่ไม่ไม่ได้กลับมาโลกนี้อีกเราก็เตรียมไปโลกหน้าถ้าเราไปเกิดใหม่ ประโยชน์เนี่ยก็เกิดเกิดจากตัวเราประโยชน์ที่สองก็เกิดจาก ญาติพี่น้องรอบข้างเรา ยิ่ง ยิ่งคนที่ไม่มีเงินถูกไหมยิ่งคนไม่มีเงินเนี่ย เราต้องมองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังอยู่ในสภาพ ที่ต้องวิ่งเข้าออกโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ย มันค่าใช้จ่ายสูงมาก มันก็พอดูกันได้เดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งแต่พอหนักๆเข้าก็จะเกิดความเครียด ให้มองไปยาวๆถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องการให้ใครมา เราไม่ต้องการเป็นภาระใคร เราก็จะช่วยให้คนรอบตัวเราเนี่ยเบาลง ต่อไปประโยชน์ในทางแพทย์พยาบาลคุณหมอก็เบาขึ้นห้อง ไอ ซี ยู ก็เบาขึ้นถูกไหมคนที่จะมาใช้ห้อง ไอ ซี ยู เขาก็มีโอกาส นะที่เขาจะหายคนที่เขามีสิทธิ์ที่เขาจะหายอันนี้เราเราพูดถึงตอนเราอายุมากหรือเราเป็นโรคที่เราคิดว่าไม่หายแล้ว แต่ถ้าเป็นเป็นกระบวนการที่ยังรักษาอยู่ อันนี้มันก็ได้คือ living will เนี่ยมันไม่ใช่ต้องล็อกไปเลยนะมันหมายถึงว่าณตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้เขาเอาเจตนาครั้งสุดท้าย นะเจตนาครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะล็อกตายตัวเลยไม่ใช่ ถ้าไปในตอนต่อไปเรา คือมันมันมันมีกระบวนการที่จะต้องอาศัยผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจหมายความว่า สมมติอ่ะบางคนบอกว่าฉันไม่เจาะคอ แต่ ถ้าในสภาพ ที่เราอยู่ตอนนั้นถ้าเราไม่เจาะคอเนี่ย มันจะหายใจยากมันจะเกิดความทุกข์ทรมาน นายแพทย์ฉันฉันชาย เอ่อที่เป็นฝาแฝดกับ อ่า อ่าอันนี้พระอาจารย์ที่ไปไปสู่ที่ปลายทางก็ก็ก็ได้ได้ฟังแล้วก็อ๋อเข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไประบุว่า ไม่เจาะคอเลยไม่เจาะคอเลยแต่ถ้ามันทรมานล่ะมันจะทำให้ ถ้าในทางพุทธศาสนาก็ทำให้จิตเศร้าหมองมันไม่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูแล้ว ว่า กระบวนการแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้เขาก็ให้สิทธิ์ว่าจะให้ใครตัดสินใจแทน เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินใจแทนในขณะที่เราไม่รู้สึกตัวเนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มองแล้วว่าอะไรสำคัญที่สุดในอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเนี่ยพระอาจารย์จะเป็นคน อ บอกว่าเออพระอาจารย์จะ ตัดสินใจแทนให้ได้ถ้าในกรณีที่มันต้องใช้คนตัดสินใจแทนช่วยอย่างเช่นกรณีเจาะคอเนี่ย ถ้าพระอาจารย์ดูว่า ทุกข์ทรมานแล้วปรึกษากับหมอผู้เชี่ยวชาญแล้วว่า ผู้ป่วยท่านเนี้ยทุกข์ทรมานน่าจะเจาะคอ แล้วพระอาจารย์จะดูต่อว่าถ้าเจาะคอมาแล้วเขายังมีสติคุยธรรมะได้มันมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นมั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 นจะมีกระบวนการไปอยู่แต่อันนี้มันหมายถึงว่าพอไปถึงขั้นนั้นเรา ทำไว้ว่าจะให้ใครดูแล แทนในในกรณีอย่างเงี้ยเขาเขาจะมีให้เขียนอยู่ มันก็ถึงบอกว่าจะไม่ได้เป็นการฟิกไปเลยว่าเราจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ทีนี้ประโยชน์ ประเทศชาติเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็จะดีก็จะจะไม่สิ้นเปลืองกับระบบสุขภาพในเรื่องระยะท้าย และสุดท้ายก็คือประโยชน์กับพระพุทธศาสนา ถ้าการเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานที่อาจารย์ พูดเนี่ยให้ฟังเนี่ย เรากำลัง เอาเรื่อง การตายดีวิถีพุทธ มานำเสนอต่อสังคม นะ แล้วจุดอ่อนของสังคม ด้านวัตถุที่เขาเจริญเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ เชิญชวนให้คนทำ ทำเจตนา เจตนาแบบนี้ ไม่มีประเทศไหนที่จะ ทำได้ง่ายๆเลย ประเทศอังกฤษก็ทำยากเพราะอันนั้นเขายิ่ง กฎหมายเขายิ่งยิ่งเข้มกว่านี้อีกเพราะว่าเขา เอ่อ เป็นเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ การรักษาข้อมูลผู้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเข้มเข้มกว่านี้แต่ของเราเนี่ยมาตราเจ็ด เราถ้าผู้เจ้าของชีวิตอนุญาตให้เผยแพร่ให้อะไรได้เป็นธรรมทานเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมาย พระอาจารย์กำลังพูดถึงประโยชน์ในพระพุทธศาสนาถ้าสมมติ ประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะมีคน ทำหนังสือแสดงเจตนาเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเนี่ย จำนวนมากเนี่ย เราจะเป็นผู้นำของโลกในการดูแลสุขภาวะชีวิตระยะสุดท้าย ที่พระอาจารย์พูดเมื่อวานว่าอันดับหนึ่งในการ วัดมาตรฐานของการตายดีคือประเทศอังกฤษ แต่เขาวัดด้วยเครื่องมือร่างกายจิตใจสังคม พระอาจารย์กำลังบอกว่าถ้าประเทศไทย นะทำหนังสือแสดงเจตนา หนึ่งหมื่นคนอย่างที่บอกเนี่ย มันเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้ว แล้วเขาจะต้องกลับไปคิดทบทวนว่า สิ่งนี้ คุณน่าจะเอาไปวัดไหม เพราะจริงๆเนี่ย การดูแล แบบประคับประคองมันก็ต้อง เริ่มตั้งแต่การ วางแผนล่วงหน้าถูกไหมเพราะฉะนั้นหนังสือแสดงเจตนามันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการวางแผนล่วงหน้ามันก็อยู่ในตัวชี้วัดอยู่แล้ว แล้วทำไมประเทศไทยถึงมีคนทำหนังสือแบบนี้เยอะ นะแล้วแล้วอันดับของประเทศไทยมันสมควรที่จะอยู่อันดับที่สามสิบหกไหม เราจะโยนคำถามกลับไปว่า สิ่งเหล่านี้ คือวิถีชีวิตของชาวพุทธวัฒนธรรมของชาวพุทธซึ่งประเทศไทยมีเก้าสิบคน นี่คือประโยชน์ของพระพุทธศาสนาถ้าเราแสดงพลังโดยการสื่อออกมาในเรื่องของการตายดีวิถีพุทธเนี่ย พระอาจารย์ว่าพวกเราจะได้บุญบารมีในการที่จะช่วยให้คำสอนของพระพุทธเจ้าชัดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะตัวเราแต่มันเป็นหลายๆคนจะเริ่มมองว่าเอ๊ะทำไม ทำไมคนพุทธเขาถึงไม่กลัวตาย ถูกไหมมันจะเป็นคำถามอยู่ในใจหลายๆคนเราก็จะได้ตอบเหมือนกับ หลายๆคนที่มาทำมาบอกกับพระอาจารย์ตอนนี้ว่าเออทำแล้วยังไงพระอาจารย์ว่า ไปบอกแล้วไปหา นะ คือคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเนี่ย แสดงว่าเราเข้าใจเราก็สามารถที่จะไปหาคนอื่นได้ ตั้งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นมาได้ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับอาจารย์มหาถาวรว่า เราอบรมนี่ดีแล้วนะแต่ทำยังไงมันจะยั่งยืน ก็คุยกันว่าเป็นไปได้ไหมถ้ารุ่นนี้เหมือนครูสมาธิของอาจารย์วิริยังอ่ะ รุ่นนี้เข้าใจแล้วไปชวนอีกรุ่นใหม่เข้ามานะ ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเราก็เป็นพี่เลี้ยงและรุ่นต่อไปรุ่นต่อไปรุ่นต่อไป ไม่ใช่จบแค่ห้าเสร็จแล้วก็ หาย รุ่นใหม่มาอีก ใช่ไหมโดยไม่มีรุ่นเก่าคอย support เนี่ยมันก็ไม่ยั่งยืนนะ อันนี้พระอาจารย์คิดเล่นๆแต่เวลาพระอาจารย์คิดเล่นๆมันมักเป็นจริงนะ <laughs> เอาถอดแบบเนี่ยเราไม่ต้องอะไรเลยเลียนแบบหลวงพ่อวิริยังอ่ะทำไมท่านทำได้อ่ะใช่ไหม ครูสมาธิครูสมาธิครูสมาธิ อันนี้อาจารย์ใหญ่ได้ให้ธรรมทานรุ่นที่หนึ่งอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานรุ่นที่สองรุ่นที่สามเนี่ย เออดีไหม เออถ้าดีก็ อย่างนั้นเลย <laughs> ก็ อ่าก็ตอบคำถามเมื่อกี้ว่า ประเด็นพอเราทำอาจารย์ใหญ่ให้ธรรมทานเสร็จปุ๊บเนี่ยทางสชเขาก็มีระบบเขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ เชื่อมกับมหาดไทยเลขสิบสามหลัก หมายความว่าพอเสร็จสมัครกับพระอาจารย์ ก็ไม่ต้องไม่ต้องมาที่วัด สิทธิ์เราใช้สิทธิ์แล้ว ใบนี้จะถูกสแกนไปที่ e-living will กองกลาง ทั้งหมดตอนนี้พันพันห้าร้อยกว่าคนเราก็จะสแกนของอาจารย์ใหญ่ที่เขียนนี่แหละสแกนเข้าไป มันก็จะขึ้นว่า วัดป่าโนนสะอาดเพราะวัดป่าโนนสะอาดเป็นนายทะเบียนเยือนเย็นเขาก็เป็นนายทะเบียน หน่วยงานต่างๆนี้ก็เป็นนายทะเบียนที่จะเข้าไปดูได้นายทะเบียนต้องเข้าไปดูได้พระอาจารย์ก็เข้าไปดูได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็จะเข้าไปสู่ระบบของมหาดไทยกับของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติทีนี้เป็นหน้าที่ของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติจะแจ้งไปทางโรงพยาบาลต่างๆว่า เวลามีคนป่วยเข้ามาให้คุณดูสิทธิ์ตรงนี้ด้วย อันนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งตอนนี้มันใหม่อยู่มันมันใหม่อยู่บางคนบางโรงพยาบาลเขาก็ยังทำระบบเดิมเขาพอเข้าไปเขาก็ถามญาติ ถามญาติจะเอายังไงยังเขายังทำระบบเดิมอยู่ทีนี้เพื่อป้องกันเนี่ยป้องกันการที่ เราอาจจะ ยังทางโรงพยาบาลที่เราไปรักษานี่เขาอาจจะยังไม่ได้รู้ตรงนี้ เราก็แจ้งทางโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เขามีเขามีที่ให้แจ้งแล้วไปแจ้งไว้ว่าเราแสดงเจตนาไว้แล้วนะอันนี้ก็จะช่วยอีกขั้นหนึ่ง แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมี กลไกตรงนี้แหละรองรับว่า พอมีคนจะเข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยให้ไปให้ไปดูสิทธิ์นี้ด้วยว่าเขาแสดงสิทธิ์ไว้ไหม มันมีในระบบแล้วแต่เพียงแต่ว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลคุณจะต้องมี มีคนทำหน้าที่นี้ก็คือมีนายทะเบียนคอยดู เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นระบบ ทั่วไปหมดซึ่งต้องอาจอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ กำลังของระบบราชการที่เขาจะต้องคุยกันเอง แต่ในส่วนของพระอาจารย์เนี่ยก็คือว่าทำหน้าที่เอาเอกสารเนี่ยส่งเข้าไปในระบบแล้วไม่ต้องมาวัด นะไม่ต้องมาวัดแต่อย่างมาก็ได้ไม่เป็นไร หมายคำตอบก็คือ เราได้ใช้สิทธิ์ตัวนี้แล้ว ใช่ไหม ทีนี้เมื่อเรากลัวว่าสิทธิ์ตัวนี้มันจะไม่เป็นไปตามเจตนา เราไปโรงพยาบาลไหนเราก็ไปบอกโรงพยาบาลนั้นเลยเอาใบประกาศเนี่ยเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ตามมาตราสิบสอง นะตามที่กฎหมายระบุแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นอ่า โอเค
ในในแบบฟอร์มสแกนที่หมอนำเสนอไปในช่วงที่หมอนำเสนอนะครับกับของพระอาจารย์เนี่ยเป็นสแกนเป็น คิว อาร์ code ตัวเดียวกัน ทีนี้เขาจะให้เลือกว่าตำแหน่งที่ทำ ตำแหน่งที่ทำเนี่ยถ้าเกิดเราจะเป็น อาจารย์ใหญ่ ธรรมทานทางจิตวิญญาณก็ให้คลิกในนั้นว่าวัดป่าโนนสะอาด นะครับให้คลิกป่าวัดป่าโนนสะอาดนะครับเป็นข้อมูล ไม่ไม่ต้องกังวลเลยแล้วตรงนี้ถ้าใครคลิกว่าเป็นวัดป่าโนนสะอาดก็คือเป็นหนึ่งในในในตาหนุ่ม ครับ
คือมันจะมีตัว ตัว ตัวเจตนาตัวเจตนาต้องการตายดีวิถีพุทธอยู่ในอยู่ในใบใบของวัดป่าโนนสะอาดเพราะฉะนั้นเท่ากับสองอันนี้แนบไป ของ
อ๋อ
ของคุณหมอเนี่ย มันจะมีอธิบายเพิ่ม ว่า มีตัวติ๊กใช่ไหม
ครับ
ของวัดป่าโนนสะอาดจะไม่มีตัวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตามตัวติ๊กเนี่ยแนบทั้งสองอัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
อย่างเดียวแต่ถ้าใครต้องการที่จะ ให้ติ๊กด้วยนะก็ก็ก็ส่งไปสองอันคือไม่ต้องส่งสรุปก็คือไม่ต้องส่งเอง นะเอาใบนี้ส่งมาที่วัดเดี๋ยววัดจะสแกนไปให้ ไม่ไม่ต้องส่งเองอ่าไม่ต้องส่งเองก็คือส่งมาที่วัดก่อนแล้วเดี๋ยววัดสแกนไปให้